กาแฟม็อกค่าเย็นเข้มๆ มีส่วนผสมและทำยังไงให้น่ากิน มาดูวิธีทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเรากรองน้ำกาแฟออกมาให้ได้ 2 ออนซ์นะครับ กรองจากกาแฟสดนะครับ หลังจากนั้นเรามาเริ่มปรุงเลยนะครับ ก่อนอื่นเราใส่น้ำตาลทรายนะครับ น้ำตาลทรายนี้เราใส่ไป 1 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตามด้วยครีมเทียมอีก 1 ช้อนโต๊ะนะครับ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ หรือว่าให้ครีมเทียมน้ำตาลของเราละลายนะครับ วันนี้เราใช้เป็นสูตรแก้ว 16 ออนซ์นะครับ สำหรับเมนูนี้นะครับ กับเมนูม็อกค่าเย็นเข้มๆ นะครับ หลังจากนั้นเรามาปรุงต่อด้วยนมข้นหวานนะครับ นมข้นหวานนี้เราใส่ไป 30 ml นะครับ ถ้าท่านไหนที่ชอบหวานมาก หรือว่าหวานน้อยก็ลดหรือว่าเพิ่มได้นะครับ ในส่วนของนมข้นหวานนะครับ หลังจากนั้นก็ปรุงต่อด้วยนมจืดคาร์เนชั่นนะครับ นมจืดคาร์เนชั่นนี้เราก็ใส่ไป 30 ml เหมือนกันนะครับ ใส่ลงไปในแก้วกาแฟของเราเลยนะครับ หลังจากปรุงเสร็จเรียบร้อย ปริมาณสุทธิก็จะอยู่ที่ 6 ออนซ์นะครับ สำหรับเมนูนี้นะครับ กับเมนูม็อกค่าเย็นเข้มๆ นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเริ่มตกแต่งแก้วด้วยท็อปปิ้งช็อกโกแลตนะครับ ราดข้างแก้วแล้วก็ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้วนะครับ วันนี้เราใช้เป็นสูตรแก้ว 16 ออนซ์นะครับ สำหรับเมนูนะครับ กับเมนูม็อกค่าเย็นเข้มๆ นะครับ หลังจากนั้นก็เทน้ำกาแฟที่เราปรุงลงไปเลยนะครับ แล้วก็มาท็อปฟองนมแบบนุ่มๆ เลยนะครับ ท็อปลงไปเลยนะครับ อันนี้เป็นฟองนมสตีมร้อนนะครับทุกคน ตักใส่ให้เต็มแก้วเลยนะครับ หอมน่ากินมากๆ หอมเข้มข้น หอมกาแฟสดมากๆ เลยครับทุกคน หลังจากนั้นก็ราดด้วยท็อปปิ้งช็อกโกแลตอีกทีหนึ่งนะครับ ราดข้างบนเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับ กับเมนูม็อกค่าเย็นนะครับ